ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ ขอแนะนำเพจ INBLACK เติมเกม รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน และที่สำคัญนะครับ สามารถเติมได้ทั้ง สอง ระบบไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกัน รวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า สิบ ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ใครสนใจสามารถทักไปได้เลยนะครับ โอเคครับผมก็สวัสดีกันอีกรอบแล้วกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball สองพันยี่สิบสี่ โซน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับ สำหรับในส่วนคลิปนี้นะครับทุกคนจะทำการพูดถึงการยืนยันและคาดการณ์นักเตะแพ็คใหม่ทั้งหมดนะครับที่อาจจะถูกเพิ่มเข้ามาหลังการอัปเดตวันพฤหัสนี้นะครับก็เรามาไล่เรียงดูเลยแล้วกันนะครับว่ามีแพ็คไหนนะครับที่ยังอยู่กับเรากันบ้างทุกคนมีแพ็คไหนที่หมดอายุกันบ้างและก็มีแพ็คไหนที่จะถูกเพิ่มเข้ามาใหม่กันบ้างนะครับก็มาทำการรับชมกันในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ ก่อนรับชมคลิปกันก็มาทุกคนฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมทุกคนก็เรามาเริ่มไล่เรียงดูเลยแล้วกันนะครับ อย่างที่ได้บอกไปนะครับว่าคลิปนี้นะครับจะทำการพูดถึงการยืนยันและคาดการณ์นักเตะแพ็คใหม่ทั้งหมดนะครับที่อาจจะถูกเพิ่มเข้ามาหลังการอัปเดตวันพฤหัสนี้นะครับ เริ่มที่แพ็คแรกทุกคนเป็นแพ็คของ Showtime มันก่อนเลยแล้วกันนะครับสำหรับ Showtime ที่ทุกคนเห็นอยู่นะทุกคนเป็น Showtime ของอิตาเลียนลีกทุกคนก็คือยังอยู่กับเราจนถึงวันจันทร์หน้านะครับก็คือยังไม่หมดอายุนะครับเป็นแพ็คที่นำทัพโดย เลาตาโรมาติเนสนะครับเตโอเฮร์นันเดสและก็เปาโลดิบาล่านะครับก็คืออยู่กับเรายาวๆจนถึงวันจันทร์หน้าเลยนะครับ และสำหรับแพ็คที่จะหมดอายุก็คือแพ็คนี้ทุกคนเป็นแพ็คของ Epic อิตาเลียทุกคนที่นำทัพโดยอลิซานโดเดลเปียโลนะครับฟาชิโกตอตติและก็โรเบโตบาโจนะครับซึ่ง จะหมดอายุไปวันพฤหัสนี้นะครับ เช่นเดียวกันกับอีกหนึ่งแพ็คก็คือแพ็คของ Epic J League นะครับวันนี้ก็หมดอายุเช่นกันสำหรับการอัปเดตวันพฤหัสนี้นะครับ และสำหรับตำนานแพ็คใหม่หรือว่า Showtime แพ็คใหม่นะครับวันนี้ก็ต้องรอดูการยืนยันเพิ่มเติมอีกทีแล้วกันนะครับเพราะว่าในฐานข้อมูลนะทุกคนมีนักเตะตำนานเยอะแยะมากมายเลยนะครับที่หลุดเข้ามานะครับแต่ว่ายังไม่ถูกเพิ่มเข้ามาให้เปิดนะครับวันนี้ก็ต้องรอดูแล้วกันนะครับว่าตัวเกมนะครับ จะหยิบยกตำนานตัวไหนเข้ามาให้เปิดก่อนกันนะครับก็ต้องรอดูการยืนยันเพิ่มเติมอีกทีแล้วกันนะครับ และต่อมาคือในส่วนของ Player of the Week ครับทุกคนสำหรับ Player of the Week นะครับนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงเช่นกันสำหรับวันพฤหัสนี้นะครับสำหรับแพ็คล่าสุดก็คือเป็นแพ็คที่นำทัพโดยดานิโอโมทุกคนอิมิเลโนมาติเนสและก็ฟานเดเฟนอะไรประมาณนี้นะครับทุกคน ก็สำหรับแพ็คใหม่ก็คืออันนี้นะครับเป็นการคาดการณ์จาก Best Legend เอ เอ นะครับทุกคนก็ให้การคาดการณ์มาทั้งหมด สิบเอ็ด คนด้วยกันนะครับทุกคนเป็นการคาดการณ์ของทีมชาติอยู่เหมือนเดิมนะครับ ก็มีทั้งหมด สิบเอ็ด คนด้วยกันนะครับนำทัพโดยโคพาเมอร์ครับทุกคนโอยาซาบาทุกคนโคโลมวนนี่นะครับโรดิโกเดอปอลครับทุกคนคิมิเนสนะครับ ชาบี้ซีมอนครับทุกคนโลเซลโซนะครับมาร์คคูคูเรยา เลอมาทุกคนเลยก็มีเพิ่มเติมอีกตามนี้เลยนะครับก็อยากได้ใครกันบ้างลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับการคาดการณ์ของ Player of the Week นะครับ และอีกหนึ่งแพ็คก็คือแพ็คของ พี โอ ที เอส คนหรือว่า Player of the Season นะครับสำหรับแพ็คปัจจุบันที่กำลังจะหมดอายุไปนะครับเป็น Player of the Season ของ La Liga สเปนนะครับ และสำหรับวันพฤหัสนี้นะครับน่าจะเป็นคิวของ Player of the Season Calcio Serie A อิตาลีนะครับก็คือลีกของอิตาลีนั่นเองนะครับ ก็จะมีมาทั้งหมด ยี่สิบ ทีม ยี่สิบ นักเตะเหมือนเดิมนะครับคร่าวๆก็จะนำทัพโดยคริชาควาคาเซเลียทุกคนราฟาเอลเลอานะครับดูซานวลาโฮวิชและก็คาฮาวโดกูอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวทำการลงรายละเอียดเจาะลึกให้อีกทีแล้วกันนะครับสำหรับการคาดการณ์นักเตะต่างๆนะครับ และในส่วนของอีเวนต์การแจกฟรีนะครับคนอันนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีการแจกฟรีกันเหมือนเดิมอยู่แล้วนะครับว่าจะเป็นทางฝั่งของทัวร์นาเมนต์นะครับที่กำลังสิ้นสุดลงไปนะครับทุกคนรวมไปถึงอีเวนต์การแจกฟรีต่างๆนะครับทุกคนว่าจะเป็นเล่นกับบอทหรือว่าเล่นกับคนเล่นกับ user นะครับวันนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีการแจกฟรีกันเหมือนเดิมอยู่แล้วนะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้ทุกคนหากผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
It forward.